รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
น้องบีขับแค่รับส่ง 5,000 กิโลละกัน น้องนิสขับแค่รถไฟฟ้า 5,000 กิโลเหมือนกัน
นี่คุณสองรูปใครอ่ะ
ผมกำลังคำนวณเบี้ยประกันให้น้องๆแต่ละคันอยู่ เพราะประกันชั้นหนึ่ง Hit Up to My จากทิพยประกันภัย
เริ่ม 4,900 บาทต่อปี โทร 1736
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งครับในรายการ At Time นะครับในค่ำคืนนี้ท่านอาจารย์นะครับเรากลับมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาเขาเรียกว่าเรากลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับทางสถานีวิทยุกองทัพบกช่อง
ครับ ครับ ครับ
5 แห่งนี้
ครับ
นะครับกับรายการ At Time
ครับ
ค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมครับเป็นวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับอาจารย์รู้ไหมว่าวันนี้สำคัญยังไง
ครับ สำคัญยังไงเป็นวันศักราชใหม่เริ่มพศใหม่ปีใหม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วครับ
วันนี้เป็นวันที่คนที่หล่อที่สุดในประเทศไทยเกิด
ใครอะพี่โอ๊คผมไม่เข้าใจว่าคนไหนหล่อที่สุดประเทศไทย
นั่งอยู่ตรงนี้เองนะ
<laughs> โอ้โห เอาว่า
ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้1 กุมภาพันธ์นะครับ2569 เนี้ย ตอนนี้เราบันทึกเทปกันนะครับเราอยู่กันที่วัดท่ากระดานนะครับ
ครับครับ ท่ากระดาน
แต่วันอาทิตย์ที่1 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งคือ ทางรายการของพวกเราเองนะครับนำในเรื่องขององค์ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ ครับ
นะครับที่หล่อกันมานะที่เททองหล่อกัน
ครับ ครับ
นะครับวันที่1 กุมภาพันธ์นี้เป็นวันเลิกที่เราจะนำขึ้นไปถวายหลวงตาม้า
ครับ
นะครับที่วัดถ้ำเมืองนะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะพาให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับบรรยากาศทั้งหมดที่เรานำองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ที่2ของเราเนี่ยไปถวายหลวงตาม้า
ครับ ครับ
นะครับแต่วันนี้ท่านผู้ชมครับสำคัญที่สุดว่าเราอยู่กับอาจารย์โกงนะครับอาจารย์โกงศรีสวัสดิ์หรือว่าท่านเจ้ากรมพระท่ากระดานนะครับ
ครับผม
ที่เรารู้จักกันมาหลายปีมากถ้าท่านผู้ชมเป็นแฟนรายการผมติดตามรายการ At Time มาตลอดนะครับว่าท่านผู้นี้เองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกูรูผู้รอบรู้ทุกอย่างในเรื่องขององค์พระท่ากระดานนะครับที่สำคัญเนี่ยคือท่านอาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่ามีความรู้ที่ศึกษามาจากตำรา
ครับ ครับ ของจริง
แล้วก็ไปพบกับของจริงเลย
ครับ
นะครับ ของจริงเนี่ยเป็นประสบการณ์จริงๆนะครับที่ท่านเองเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยท่านเองชอบเขาเรียกว่าชอบในการเดินป่านะครับชอบหาเห็ดชอบนู่นชอบนี่ไปตัดหน่อมงหน่อไม้ไปเก็บเห็ดเก็บอะไรอย่าง
เดินป่าครับ ครับครับ ครับ ครับครับ
แล้วบังเอิญไปเจอใช่ไหม
ครับไปเจอครับว่าไงครับ
เป็นสิ่งที่อาจารย์เนี่ยบังเอิญไปเจอนะครับแล้วก็สะสมกันมานะครับสะสมมาก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะอาจารย์มีไม่เยอะ100
ครับ ครับ ครับผม
กว่าองค์เองนะ
ครับครับถูกต้องครับถูกต้อง
ประมาณนี้นะครับ และวันนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าที่เชิญอาจารย์โกงเนี่ยมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมเพราะว่า เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอาจารย์เนี่ย มีไว้นานแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยออกมา
ยังไม่เปิดเผยพี่
ซึ่งครั้งนี้เป็นศักราชใหม่ที่อาจารย์อยากจะนำองค์พระกระดานที่ไม่มีที่ไหนเลย
ครับ ครับ ไม่มีครับรับประกันได้ว่าไม่มีถ้าใครมี นะครับเอามาให้ชมนะครับจะมีของรางวัลให้เลยครับ
นะครับ จริงเปล่า
จริงครับพี่โอ๊คผมพูดแล้วที่ออกรายการออกสื่อแล้วเราโกหกไม่ได้พี่โอ๊คครับ
เอาอย่างนี้ถ้าเทปเนี้ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูว่า
ครับ
อาจารย์โกงเองเนี่ยมีพระท่ากระดานรุ่นไหนมาให้ท่านผู้ชมได้เห็น
ครับครับ
ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยม
มีแบบนี้นะคีรับ
แบบนี้นะครับมาที่เรียกว่าที่
เอสซีพลาซ่า
SC Plaza ชั้น
สายใต้ใหม่ชั้น 2ครับ
สายใต้ใหม่ชั้น 2ไปที่ในห้องของบูธของอาจารย์โกงเลย
อา จารย์หงครับ
อาจารย์โกงเลยไปโชว์เลยว่าผมก็มีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าท่านผู้ชมมี มาเลือก
พระในตู้
องค์พระกระดานในตู้ได้เลย
ให้1 องค์เลยครับกูเก่าศรีสวัสดิ์
ในตู้นะท่านผู้ชมราคามีแต่หลักแสนยันหลักล้าน
ครับ หลักล้านหรือ7 หลักอะไรเลขอะไรไม่รู้นะครับ
7-8 หลักก็มี
ครับ
ท่านผู้ชมมีอย่างนี้เข้าไปโชว์ให้อาจารย์โกงดูผมก็มี
ครับ ครับ
ถ้าเป็นของแท้แน่นอนเหมือนกันเดะ
ครับ
หยิบไปได้เลย
หยิบไปได้เลยครับนี่รับปากเลยครับออกสื่อแล้ว
รับปากการันตีผมเป็นพยานนะ
ให้พี่โอ๊คเป็นพยานได้เลยครับถ้าไม่ให้ไม่มีแต่ก็ผมมั่นใจครับพี่โอ๊คว่าตัวผมเองผมตั้งแต่ได้มาผมเก็บมาในสารบบหรือที่เคยเห็นเนี่ยผมไม่เคยมีแต่มีลงในหนังสือมีในหนังสืองานนี้ผมเอาปีใหม่นี้ผมเอาออกมาโชว์2 องค์ที่เก็บไว้นานเพราะว่าอะไรพี่โอ๊คพอเราออกมาแล้วคนที่หวังไม่ดีมันก็ไปก๊อปกันแต่ก๊อปมันไม่เหมือนแล้วครับเขาไม่รู้เราไซส์
ครับ ครับ
เท่าไหร่ใหญ่ขนาดไหนไม่รู้ครับ
ครับเอาองค์นี้ก่อน
อันนี้ก็เรียกรัศมี
องค์พระท่ากระดานนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ในเรื่องของเขาเรียกมีรัศมีเกิดขึ้น
ครับรัศมีเกิดขึ้น
นะครับ องค์นี้มีอยู่ในตำรา
ล่มน้ำแม่กลองพี่โอ๊ค
นะคุรับมีอยู่ ในตำราลุ่มแม่น้ำแม่กลองนะครับ
หนังสือลุ่มน้ำแม่กลอง
หนังสือลุ่มน้ำแม่กลองนะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยไปสามารถหาและพิสูจน์ดูได้
ครับหนังสือลุ่มน้ำ ได้ครับ
นะครับว่ารูปลักษณ์รูปทรงเป็นแบบนี้มีจริง
ครับ
นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจว่าพระท่ากระดานเนี่ยจะเป็นรูปในเรื่องของปลายแหลม
ไปกุดมั่งโบตูมั่ง
ใบกด โบตูมั่งแต่จริงๆแล้วเนี่ย
และ
ในตำราเนี่ยยัง
เขาจะทำพิเศษมาพี่โอทำพิเศษ
เป็นรุ่นพิเศษซึ่ง
ครับ
มีหนึ่งเดียว
ครับหนึ่งเดียวครับ
นะครับหนึ่งเดียวซึ่งในตำราจะบอกว่าผมจำถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอาจารย์เคยเล่าผมฟังว่ารุ่นแปลกๆแต่รุ่นที่แบบมีอะไรแปลกๆแบบนะครับเป็นรุ่นที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อแม่ทัพในกอง
ครับ ครับครับ ครับ ถ้าทำในกองให้ผู้หลักผู้ใหญ่ชั้นผู้ใหญ่ในทัพในกอง
ใช่ ที่ในการที่เอามาใส่เอาไปเขาเรียกว่ามา
ครับ ออกศึก
ออกศึกเวลาออกศึกใช้แค่คุ้มครองนะครับจะใส่เอาไว้ถ้าท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับว่าทางรายการเราเนี่ยอาจารย์โกงได้พาพวกเราเนี่ยลงในถ้ำเป็นถ้ำแนวดิ่ง
ครับ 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 ทำ แดงดิว
นะครับซึ่งถ้ำเนี่ย เราลงไปปุ๊บเนี่ยที่มีโครงกระดูก
ครับ
มีหัวกะโหลกมีอะไรที่เราไปทำ
ครับ ครับ
ตั้งศาลกันวันนั้นนะครับว่าตรงนั้นที่ผมอ้างให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่าสิ่งต่างๆที่อาจารย์โกงพาพวกเราลงไป
ขาตั้งศาลในทาง
พาพวกเราไปสัมผัสเนี่ยสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์โกงพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือมีอยู่จริงทั้งหมด
ครับมีจริงมีตัวตนครับ
มีจริง มีตัวตนหมดซึ่งผมเองเนี่ยเป็นพยานได้
ครับ
เพราะว่าผมเองเนี่ยลงมือกับอาจารย์โกงไปเห็นกับตามาเกือบทุกที่แล้วนะที่อาจารย์โกงพาผมไปตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เขากระทะเล็ก
ครับผมครับครับ ครับ ครับ
นะครับไปนาสวน
ครับผม
นะครับแล้วยังถ้ำที่นี่อีก
ครับ
นะครับและที่สำคัญคือมีอยู่ตอนหนึ่งที่อาจารย์โกงพาพวกเรานั่งเรือไป
ครับทุ่งใหญ่นั่นทุ่งใหญ่เลยสวน
นะครับ นั่นโอ้โหสุดยอดเลย
ครับ
และวันนี้ที่อาจารย์โกงพามาให้เรารู้จักเนี่ยคือองค์พระทักดานนะครับ
ครับ
รัศมี
ครับพิมพ์รัศมีอันนี้
นะครับ พิมพ์รัศมีก่อนที่ถึงพระทักดานพิมพ์รัศมีเนี่ย ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าสิ่งที่วางอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเหมือนเป็นไหแต่จริงๆอ่ะเป็นถ้าเกิดภาษาทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่ากุ
ครับโอ้โหครับ
นะครับกุที่ วางของพวกนี้อยู่ในนี้
บรรจุพระท่ากระดานไว้
พระทักดานเนี่ยจะบรรจุอยู่ในไหพวกนี้ทั้งหมด
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นกุโบราณเป็นไหโบราณจริงๆเลยแม้แต่ลวดลายที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สุดยอดนะครับ
เขาจะบ่งบอกอายุครับพี่โอ๊คคือถ้ากรมศิลป์หรือว่าคนที่เล่นของเก่าเนี่ยเขาเห็นลายหม้อเขาจะรู้แล้วว่าอย่างน้อย700
ครับ
ปีขึ้น
ครับ
เขาจะบ่งบอกเลยครับเขาไม่ต้องไปดูว่าความเก่าเขาจะลายแต่ละลายแต่ละปีเนี่ยเขาจะรู้หมดครับเขาจะรู้หมด
นะครับ ครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยอาจารย์โกงได้นำพระทักดานรุ่นหนึ่ง
ครับ
ที่ไปทูลเกล้าถวาย
ถวายทูลกระหม่อมครับครับ
นะทูลกระหม่อมนะครับอันนั้นเป็นรุ่นไหนยังไงฮะ
อันนั้นมันอยู่ในฐานเจดีย์บนยอดเขาพระธาตุเล็กพี่โอ๊คอันนั้นน่เป็นก็เรียกว่ากุลั่นทม
กุและตมซึ่งผมจำได้ว่าผมเคยเปิดในเน็ตนะครับเคยเจอรุ่นเนี้ย
ครับ ครับ
ที่ทางนั้นท่านอะไรนะครับที่ถวายในหลวงรัชกาลที่9
อ๋อนายกิติครับเหลืองไพบูลย์
อันนั้นเขามีบันทึกอยู่เหมือนกัน
มีบันทึกใน Google นะกดไปพระกุของเจ้าเนื้อหัวมันก็เด้งขึ้นมาแล้วครับ
ซึ่งจริงเป็นรุ่นเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
รุ่นเดียวกันนะฮะรุ่นเดียวกัน ผมได้มากระปุกเงินคือฤาษีที่เราอยู่เขากระทะเล็กอะที่ได้บนยอดเขาคือฐานเจดีย์เก่าสมัยก่อนก็ทำเหมืองแร่เขาระเบิดแร่นะฮะมันก็พังลงมาแล้วก็มาเข้าฝันผมก็ขึ้นไปได้มา9 องค์ได้มา 9 องค์
ครับ ครับ โอ้ บอก มันเป็นเรื่องแปลกท่านผู้ชมที่มาเปิดศักราชใหม่ในปีนี้เพราะว่า ผมเคยย้ำตลอดว่าทางด้านของอาจารย์โกงเองเนี่ย ผมว่าเปรียบเสมือนเป็นหน้าที่ดีกว่าเนอะ
ครับผมครับถือ
เป็นหน้าที่ที่อาจารย์เองเนี่ยได้รวบรวมของพวกนี้ได้และที่สำคัญว่าไม่ใช่เป็นพระทักดานอย่างเดียว
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของเขาเรียกว่าสมบัติโบราณดีกว่านะครับของโบราณทั้งหมดเนี่ยที่อาจารย์กงได้มาเนี่ยโอ้โหเยอะมาก
ครับครับครับ ครับ
แต่ท่านผู้ชมรู้ไว้สิ่งผมมาเล่าให้ฟังกับอาจารย์โกงสิ่งผมเชื่อมั่นในอาจารย์โกงคืออะไรสมบัติทุกชิ้นที่อาจารย์โกงได้มานั่นหมายความว่าอาจารย์โกงเนี่ยจะนำไปสร้างพิพิธภัณฑ์
ที่วัดท่ากระดานเนี่ยเก็บไว้ให้เป็นสมบัติครับเป็นสมบัติตกทอด
ที่วัดท่าดาแห่งนี้ นะครับ อาจารย์โกงอ่ะมีโครงการที่จะสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาและเอาสิ่งที่อาจารย์โกงอ่ะ
ครับ
ได้มาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ให้คนเนี่ยให้คนรุ่นหลังหรือพวกเราเนี่ยเข้าไปศึกษาดูได้นะครับในสิ่งที่มีอยู่มีมากมายหลายอย่างนะท่านผู้ชมเป็นพวกสำริดโบราณ
แหวนกำไล
ถูกเยอะมาก
มีดาบพระขันแหวนกำไลฮะอะไรทุกอย่าง
ซึ่งผมบอกแล้วว่าอาจารย์โกงเนี่ยได้พระองค์เนี้ยมาเนี่ย พระท่ากระดานเนี่ย
พิมพ์รัศมี
พิมพ์รัศมีอันนี้ได้มายังไง
อันนี้มันคือมันอยู่ในบาทที่เอามาว่า มีอยู่พิมพ์หนึ่งบางคนบอกว่าเอ้ยพระอย่าไปเล่นพระอาจารย์โก่งลึกลับมันไม่ใช่ครับคุณไปดูในหนังสือลุ่มน้ำแม่กลองอะฮะลุ่มน้ำแม่กลองอันนั้นคือพิมพ์รัศมีผมก็ยังไม่เคยเห็นองค์ที่สองแต่อันเนี้ยไอของพิมพ์รัศมีในหนังสือลุ่มน้ำแม่กลองอายุประมาณ700แต่อันเนี้ยผมจะ <coughs> เขาจะทำพิเศษมาน่าจะเป็นต้นแบบอันแรกๆอะพี่โอ๊คน่าจะเก่ากว่าความรู้สึกผมนะ
มากกว่า700ปีแน่
มากแน่นอนฮะอาจจะ800-900หรือ1,000 ปีนะฮะไม่ใช่เรามโนหรือเราพูดเล่น
ใช่เพราะสิ่งที่อาจารย์สอนผมดูเนี่ยคือปฏิกิริยาของมวลสารเนี่ย
ครับ
เขามีการแตกตัวอยู่ตลอดเวลา
ทำกิริยาตลอดฮะเอาไฟตะกั่วดีบุกก็จะทำกิริยากันครับแล้วมันสำคัญที่สุดเนี่ยองค์พระที่ไหนที่มีสมบูรณ์ก็มีทองนะฮะให้ร้านทองให้ใครดูก็รู้ฮะขั้นต่ำเขาหลายร้อยปีอยู่แล้วคุณจะเอาทองไว้ในองค์พระท่ากระดานที่ไหน500-600 ปีคุณเอาทองมาหมายโบราณ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครสนใจอยากจะดูเนี่ยมาขออาจารย์
ได้เลยครับได้เลยครับ
ที่ ST
SC ปาซ่าสายใต้ใหม่
สายใต้ใหม่นะครับ ไปขออาจารย์กงดูได้มาขอการศึกษาแลกเปลี่ยนกัน
ได้ครับ
แลกเปลี่ยนความรู้กันซึ่งจริงๆอ่ะอย่างที่อาจารย์กงพูดมาว่าพระท่ากระดานเนี่ย มีหลายพิมพ์
หลายพิมพ์ครับ
หลายพิมพ์แต่คนรู้จักน้อยมาก
น้อยมากไม่เคยเห็นนะฮะน้อยมากที่เห็นในท้องตลาดในดู Google มันบางองค์ก็ไม่ใช่อะพี่โอ๊ค
ซึ่งจริงๆอ่ะบางคนคิดว่าเขาไม่เคยเห็นเขาตีว่าเฮ้ยเนี่ยของปลอม
ครับครับ
ของปลอม
ครับ
พิมพ์นี้ไม่เคยเห็นของปลอม แต่คุณครับลองมาดูเนื้อ
ครับ
สังเกตเนื้อ
มวลสารพี่โอ๊คดูง่าย
มวลสารเข้ามาทอง700ปีใครจะเสกไว้ได้
ทอง700ปีแล้วผมยกตัวอย่างให้ที่ว่า คุณไม่ต้องเชื่อผมละครับผมยกตัวอย่างเข้าๆให้ฟังเลยว่าเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวคนแก่100 กว่าปีผิวเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ก็ไม่เหมือนก็คือเขาดูธรรมชาติเป็นหลัก
ใช่คือปฏิกิริยา
ครับและท่ากระดานเนี่ยมัน700ปีมันดูง่ายครับ
ซึ่งมวลสารของพระท่ากระดานเนี่ยผมว่าเป็นมวลสารที่ยังมีชีวิต
ครับ
มีชีวิตอยู่มีชีวิตว่ามีการเคลื่อนไหว
เขาทำกิริยาตลอดฮะทุกอาทิตย์ทุกเดือนก็จะระเบิดไประเบิดมาขึ้นนะทุกเดือนครับ
และยิ่งสำคัญนะผู้ชมครับวันนี้อาจารย์โกงยังมีอีกหนึ่งองค์
ครับ
นะครับที่เอามาให้ทุกท่านผู้ชมเนี่ยได้สัมผัสได้เห็นกันด้วยตาจริงๆเลยอันนี้คืออยู่ในสแตมป์
9 บาท
สแตมป์9 บาท
ของไปรษณีย์มี
สแตมป์ในไปรษณีย์ไทยนะครับ9 บาทไปหาได้ที่ไปรษณีย์ไทยแล้วเอามาเทียบดูได้เลยว่านี่แหละอยู่ในสแตมป์
ครับ
เป๊ะทุกอย่าง
ถ้าใครมีเหมือนผมเนี่ยไปโอ๊กมาหาผมที่ SC พลาซ่าสายใต้ใหม่นะครับแบบผมเนี่ยมีแล้วสายเดียวกันนะครับผมให้พระท่ากระดานกู่ศรีสวัสดิ์7 หลัก1 องค์ไปเอาได้เลยครับ
ไปเอาได้เลยครับที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่า ท่านผู้ชมเนี่ยติดตามในรายการผมมาจะรู้อยู่แล้วว่าพระท่ากระดานเนี่ยเป็นมายังไงแบบไหนพระอาจารย์โกงเองพาพวกเราไปสัมผัสยังไง
ครับ
แต่ว่าวันนี้ที่สำคัญสุดคือเราพาท่านผู้ชมเนี่ยมาเปิดกุสององค์นี้
ครับ
ซึ่งรับรองได้ท่านผู้ชมไม่เคยเห็นแน่นอน
ไม่เคยเห็นในประเทศนะผมกล้าท้าได้เลยครับไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นแน่นอน ไม่เคยเห็นแน่นอน
เพราะอันนี้มันเป็นยุคต้นๆนะที่เป็นต้นแบบที่เขาสร้างขึ้นมาครับ
ครับเพราะเรื่องราวพระท่ากระดานเนี่ยมีมามากมายหลายอย่างอ่ะ
ครับครับ
ก่อนจากกันวันนี้ท่านผู้ชมผมอยากให้อาจารย์โกงเนี่ยย้ำอีกทีหนึ่งวิธีการดูพระท่ากระดานที่ถูกต้องดูยังไง
ครับ สำหรับคนที่พระท่ากระดานนะครับคุณจดจำอันนี้ไว้เลยคุณอยากมีเก่งมีความรู้นะครับคือดูธรรมชาติคุณอย่าไปจำพิมพ์นะครับพิมพ์มันคุณไม่เคยเห็นแล้วครับผมมี100 กว่าพิมพ์นะครับ ต้องจำ มวลสารความเก่าผมยกตัวอย่างให้ฟังฮะเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวคนแก่100 กว่าปีผิวก็ไม่เหมือนกันแล้วอันดับแรกวิธีการสร้างของพระท่ากระดานที่สังเกตองค์ที่สมบูรณ์นะครับอันดับแรกเป็นบล็อกดินเขาเทตะกั่วนะครับเทตะกั่วลงไปคุณนึกภาพตามผมนะเอาออกมาตูมครับเขาจะจุ่มยางไม้สมัยนี้คือลัก นะครับขั้นตอนต่อไปฤาษีทาไฟท่านเสก ทองคำแผ่นทองคำเข้ามาในองค์พระนะครับบางคนบอกอาจารย์โกงแม่งมโนเอาทองมาจากไหนไม่ใช่ครับถ้าคุณมีประวัติในพิพิธภัณฑ์แล้ววัดท่ากระดานสมัยก่อนก็เรียกวัดสบู่และเป็นวัดท่ากระดาน นะครับแล้วก็เป็นเมืองหน้าด่านท่ากระดานฤาษีท่านเสกเข้าไปมวลสารตอนนี้องค์พระท่ากระดานมีทองคำทั้งองค์ ใต้ทองคำมามีลัก ใต้ลักมีตะกั่ว การเกิดสนิมกับไขเนี่ยออกไซด์ตะกั่วดีบุกจะทำกิยากันนะครับขั้นต่ำ300 ปีจะสนิมจะดันขึ้นมาเป็นหัวสิวเหมือนใบหน้าเรา ไขก็จะออกมาในรูเดียวกับสนิมนะครับไขโดนอากาศระเบิดทับสนิม ทับทอง ทับลักนะครับอันนี้คือจะดูง่ายบางคนถามบอกเฮ้ยอาจารย์โกง ทองไม่มีเป็นไปได้มาบอกได้ครับเพราะพระในน้ำที่เราเจอเนี่ยในน้ำในถ้ำในโคลนในลูกรังนะในน้ำตกมันจะหินตะกอนมวลสารก็ค่อยๆสึกออกไปแต่อันไหนที่สมบูรณ์นะครับมีทองมีลัก นะครับจะดูง่ายเหมือนในโบสถ์อยุธยานะครับลักชาติก็จะบ่งบอกอายุแล้ว
ครับ
ว่ากี่ร้อยปีอยุธยายุคต้นยุคปลายครับ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากเรียนรู้เรื่องราวของพระท่ากระดาน
ครับ
ได้เห็นพระท่ากระดานเนี่ยจริงๆมาศึกษาองค์แท้จริงๆมาส่องกันจริงๆเนี่ย
เก่งครับ ครับ
ต้องมาเจออาจารย์กงได้ที่ไหนครับ
ที่ศูนย์พระเครื่อง SC Plaza นะครับขนส่งสายใต้ใหม่ที่ทำซัสปอร์ตนะฮะ
ครับ
คุณพระมาตรวจนะครับมาเช็คมาตรวจผมตรวจให้ฟรีสอนให้ฟรีไม่เก็บตังค์ครับคุณไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับ SC Plaza ผมจะอยู่วันจันทร์พุธ ศุกร์เสาร์8 โมงถึงบ่าย2 โมงเย็นนะครับ คุณมาพบผมที่นั่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผม 0909862595 นะครับ คุณติดต่อได้นะครับ ว่าพระคุณเก๊หรือคุณแท้นะครับ แล้วไปดูองค์จริงได้ครับ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ท่านผู้ชมต้องเข้ามาศึกษากันจริง ๆ ว่าพระท่ากระดานเป็นมาอย่างไง และในโอกาสหน้า ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้ว่าพระท่ากระดานเนี่ยยังมีอีกหลายรุ่นอีกหลายพิมพ์
ครับ ครับ
ที่อยู่ในมือของอาจารย์โกงนะครับ และเดี๋ยวเราจะพบกันในครั้งหน้า วันนี้เราสองคนกลับลาไปเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ